เกือบเน่าแล้วพี่น้องเอ๋ย ดียังแข็งโป๊กอยู่ ฉัน เอา ดีอยู่พี่น้อง ยังแข็งโป๊กๆ อยู่ เอาได้อยู่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC ทั่วโลกจ้า ตอนนี้แป้งก็ยังอยู่ในป่านะคะ ได้หลายอย่างแล้วนะคะ ทั้งเห็ดมันปู เห็ดดำขาเหลืองนะคะ แต่ยังไม่พอนะคะ ทุกคน พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเราก็ไม่กลับบ้านนะคะ ตามมาลุ้นกันอีกว่าเฮาสิได้หลายบ่จ้ะ ตามมา เดี๋ยวฟิล์ม โอ้ เดี๋ยวเก็บเลยจ้ะ นี่แม่จะเก็บ อู้ ดูดิ เกือบเน่าถิ่มพี่น้องเอ้ย มาพ้อก่อนนะ ช่วงนี้อากาศ พระอาทิตย์ลงเร็วนะคะทุกคน แม่จะเก็บไว้อย่างนี้แล้วแม่จะโกยใส่ตะกร้าดำข้างหลังนะ ดูนี่นะ งาม ไป สุดเด้ งามอีก อันนี้ได้ไหม นี่ได้อยู่ โอ้โห แข็งโป๊กได้ สวยด้วย ป๊าด พี่โถ เด้อ <laughs> อะไรลูก ฮะ Vad vill du? ฮะ กินเสบียงไปหมดแล้วนี่ ไม่มีเหลือแล้ว ต้องกลับไปที่รถละ สวัสดีครับก่อนแล้ว เคน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
Hur man gör då สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ทางนี้สิลูกเอ๋ย <laughs> โอเค